รายงานรอบทิศ เกาะติดสถานการณ์ ข่าวสารคุณภาพที่ PP News
เราไปติดตามข่าวกันต่อค่ะข้าราชการชั้นผู้ใหญ่จากกระทรวงกสิกรรมและป่าไม้ที่เดินทางนะคะมาจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวได้เดินทางศึกษาดูงานนะคะที่ศูนย์สาธิตสหกรณ์โครงการตามพระราชประสงค์หุบกระพงเพื่อที่จะนำกลับไปประเทศใช้ในการดำเนินงานค่ะ คณะข้าราชการชั้นผู้ใหญ่จากกระทรวงกสิกรรมและป่าไม้ที่เดินทางมาจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวศึกษาดูงานศูนย์สาธิตสหกรณ์โครงการตามพระราชประสงค์หุบกระพงเพื่อที่จะเรียนรู้การดำเนินงานของโครงการทั้งในเรื่องของแนวทางการบริหารงานและวิธีการปฏิบัติแล้วนำไปประยุกต์ใช้กับการบริหารหลังจากกลับไปยังประเทศของตนด้านการส่งเสริมพัฒนาเศรษฐกิจสังคมผ่านองค์กรภาคประชาชนในรูปแบบของการรวมกลุ่มเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งการพัฒนาคุณภาพชีวิตของกลุ่มคนในชนบทโดยศูนย์สาธิตสหกรณ์โครงการตามพระราชประสงค์หุบกระพงเป็นพื้นที่จัดทำโครงการบนเนื้อที่ประมาณ 12,000 ไร่มาจัดสรรให้แก่เกษตรกรที่ไม่มีที่ดินทำกินเข้าทำประโยชน์เพื่อประกอบอาชีพเกษตรกรรมในรูปแบบของสหกรณ์ในปี 2509 มีการเปิดป่าแบ่งแปลงที่ดินให้กับเกษตรกรจัดระบบชลประทานจัดให้มีสาธารณประโยชน์
ยังไม่ได้ออกใช่ไหม เออส่งให้พี่สิ
ต่อมาได้มีการศึกษาทดลองให้เกษตรกรเข้าอยู่อาศัยในบริเวณเขตโครงการเพื่อรวบรวมข้อมูลจากนั้นจึงอพยพครอบครัวเกษตรกรจำนวน 83 ครอบครัวและเกษตรกรที่อาศัยในพื้นที่เดิม 48 ครอบครัวเข้าทำประโยชน์ในที่ดินโดยไม่ให้กรรมสิทธิ์ในที่ดินและในปี 2514 นะคะกลุ่มเกษตรกรในหมู่บ้านเกษตรกรตัวอย่างหุบกระพงได้รวมตัวกันขอจดทะเบียนเป็นสหกรณ์ใช้ชื่อว่าสหกรณ์การเกษตรหุบกระพงจำกัดเมื่อวันที่ 12 สิงหาคม ปี 2514 มีสมาชิกแรกตั้งจำนวน 128 ครอบครัวค่ะทำการจัดตั้งศูนย์สาธิตและก็ทดลองเกษตรเพื่อที่จะศึกษาหาข้อมูลด้านการปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์ที่เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาการเกษตรในพื้นที่แห้งแล้งตลอดจนสาธิตการใช้เทคโนโลยีการเกษตรปฏิรูปที่ดินโดยจัดนักพัฒนาที่ดินที่ว่างเปล่าและจัดสรรให้เกษตรกรที่ไม่มีที่ดินทำกินในการเพาะปลูกเป็นของตนเองเข้าทำเกษตรประกอบอาชีพตามวิถีการเกษตรแผนใหม่แต่ไม่ให้กรรมสิทธิ์ในการถือครองที่ดินนะคะมีการรวมกลุ่มเกษตรกรที่ได้รับการจัดสรรตั้งเป็นสหกรณ์การเกษตรโดยใช้หลักและวิธีการสหกรณ์เป็นแหล่งในการให้การศึกษาส่งเสริมและเผยแพร่ให้ความรู้ต่างๆแก่เกษตรกรค่ะ
ยังไม่ได้ออกใช่ไหมเออ